สวัสดีเจ้า มากิ๋นข้าวกั๋นเจ้า วันนี้ต๋ำพริกบ่ากอกมีใน EP 1 นะเจ้า นี่ EP 2 เนาะ มากิ๋นข้าวตวยกั๋น น้ำพริกบ่ากอกยาม อะหยังเปิ้นฮ้องว่ายามเศรษฐกิจแบบนี้กิ๋นน้ำพริก อันนี้ไปกาด ได้ไป ได้ไปก่อ เออ ได้ไปกั๋นเนาะ ซื้ออัน อะหยังก่อ หน่อไม้ 20 บาท ไข่ต้มสี่แก่น 20 บาท ผักมีอยู่แล้ว นี่ก็มีอยู่แล้ว ลูกบ่าวซื้อมาหื้อ อันนี้เสี้ยง 40 บาท 60 ข้าวนึ่ง 20 กิ๋นกับหน่อไม้เผา ปี้ไปเปิ้นไปเอาตี้ป่ามา แต่ก็ซื้อเปิ้นเอาเนาะ ดูเปิ้น ไปมันก็เผื่อได้มาขาย เหมาะ บ่ากอกสุก มันบ่ค่อยมีมันนะเจ้า มันเมินนานๆ มีเนาะ หน้าหนาว หน้านี่เนาะ บ่ากอกจะสุกอะ มันจะมีอย่างนึ่ง ป๋าสลาก เป๋นป๋า เอาป๋าไปตากไปย่าง ป๋าสลากตั๋วน้อยๆ ข้าวตวยกั๋นเจ้า พริกบ่ากอก จ๋ำเน่อ จ๋ำเน่อ ไข่ต้ม ตำเจ้า ยุคนี้เศรษฐกิจจะอี้นะเจ้า มีหยังก็กิ๋นไป เฮาบ่ฮู้เหตุก๋ารณ์ข้างหน้า จะเกิดหยังขึ้น ประหยัดเจ้า นะ ประหยัดยามบ่ค่อยมีตังค์เนาะ จะกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์หื้อจิมนะเจ้าเน่อ ลำเจ้า หน่อไม้เผาเรามาต้ม กิ๋นกับไข่ต้มตึงลำแต๊เนาะ ขอมีไข่เต๊อะเจ้า ในตู้นะ ในตู้เย็นเนาะ มะระหวาน มีก็ซื้อเปิ้นกาด บ่ลำ ต๋ำคนเดียว มันจะยาก วิธีทำมีใน EP 1 นะเจ้า แว่นต๋านี่ก็ลุยลง ลุยลง เข้าตั๋วยิ้มตวย ลำ แต่คนบ่มักหวานเนาะ นี่ใส่น้ำต๋าลนะ บางคนมันต๋ำน้ำพริกใส่แถวน้ำต๋าลพุ้น ไปตางใด ใส่เกลือ เป๋นมะเร็ง เกยป่วย เลยบ่อยากกิ๋นอะหยังตี้มันแสลง บ่อยากกิ๋นห้ากะปิ เกลือ ลำนะ หวานจ๊อกๆ ต้มไข่ต้มซีกั๋น ลำ แซ่บ กะหล่ำดอก นะ ไข่ต้มหมดไปแก่นแล้วเจ้า อิ่มแล้วนี่ <laughs> งั้นพรุ่งนี้ปะกั๋นใหม่ พรุ่งนี้ปะกั๋นใหม่นะเจ้า เอามาปบกั๋นในวันพรุ่งนี้นะเจ้า ว่าแม่เจ้านางเยียะหยังกิ๋น ข้าวก็ติดมือป้อแม่ปี้น้องเอ๋ย ไปแล้วเน่อ บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า